รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เอ้ย
มา
นี่ถั่วปากอ้าถั่วปากอ้า
เดี๋ยวก่อนนี่ตาปัง
อะไร
แกเมาแล้วใช่ไหม
ลีสอง
เดี๋ยวก่อนไหนถั่วปากอ้า
นี่ลีสองลีสอง
ไอ้นี่มันถั่วลิสง
เฮ้ย ตอนกินก็ต้องอ้าปากอยู่แล้ว ปากก็ต้องอ้า มันตบมุกอย่างนี้ใช่เปล่าวะ
ถูกแล้วถั่วลิสงไม่ใช่ถั่วปากอ้ามันจะปากอ้าไงเวลากินไม่อ้าปากเหรอ
ไอ้โควิดต้องระวังนะเว้ยนั่งให้ทิ้งระยะ ไม่ต้องใกล้กัน
เว้นระยะห่าง
ไม่ต้องกลัวที่ฉีดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อฉีดวัคซีน
ใช่ฉีดวัคซีนของเด็กไอ้ยี่ห้อไอ้ซีรีแลกอะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ซีโนแวค
โนแวคถึงว่าฉีดซีรีแลกไปอิ่มเลย
นี่เดี๋ยวรอฉีดนี่แอคต้า
แอคต้าเซเนกา
แอคต้าสวยๆเลย
เอ็กต้าเปล่า
ฉันฉีดด้วยฉันจะฉีด
เรื่องเมียนี่นะเจอเมียผมบอกเฮ้ย เป็นเมียนะ จำให้ดีนะ เป็นหัวหน้าครอบครัว มีหน้าที่หาเงิน
ต้องอย่างนี้
อย่ามาขึ้นเสียงกับ เมียถามทำไมขึ้นเสียงแล้วทำไมเราตอบไปเลย
ตกใจ ขวัญอ่อนเฉยเลย
กลัวเมียกลัว
นี่เมียนี่อย่าไปกลัวมัน บอกได้เลยเมียเนี่ยเปรียบเสมือนมาร
โอ้ มารอะไร
มารดา มารดา
ไม่ทำไมแค่เมียนี่อย่างเงี้ยตอนนี้
อยู่ใกล้ๆก็ไม่รับมึงเนี่ยเก่ง นี่ตียันหว่าง
สโลแกน
เมื่อก่อนชื่อตียันหว่าง
เดี๋ยวนี้
เปลี่ยนเป็นแปะ แก่แล้วไงเด็กๆตีพอแก่แล้วเป็นแป๊ะ
แป๊ะยันหว่าง
แป๊ะยันหว่าง
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้
ใช่พอกลับบ้านตี 3ตี 4
เป็นไง
โอ้วันนั้นดึกเลยกลับไปเดินไปแป๊ะกลับไปถามเมียเปิดประตูนี่เธอ เปิดประตูเนี่ยอ้าวกลับมาแล้วเหรอฮะใช่ตอนนี้ตีอะไรแล้วเมียบอกตี 5เราตกใจบอกฮะตี 5เหรอเมียบอกตี 5แต่ตอนเนี้ยรอตีอยู่
ตีอะไรเนี่ย
เมียนะบางเวลามันต้องให้เกียรติผัว
ยังไง
เราเป็นผู้ชายมันต้องให้เกียรติเราบ้างเมียฉันเนี่ยบางเวลาเนี่ยนะโอ้โถจะเข้ามาหาฉันเนี่ยมันต้องคลานเข้ามาเลยนะ
โอ้โห
เราหลบอยู่ใต้โต๊ะ
ใช่ ใต้เตียง
ต้องอยู่ในนั้นมันเข้ามาไม่ได้หรอก
ใช่
วันเมียฉันมันไปไหนวะวันนี้ฮะ
เฮ้ยอย่าไปพูดดิเมียพูดทำไมฮะ
ไม่จะให้มันเอากับแก้มอะไรมาให้เราเพิ่มเนี่ยฮะ
พูดถึงเมียเล่าจืด
อ้าว
เอาอีกแล้วนะไอ้ไม้ ฮะ นี่ทุกวันเลยแกต้องเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยแต่กลับมาจะทำงานนี่เอาอีกแล้วนี่แกไปชวนพ่อเพื่อนมากินเหล้ากันอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยบ้าแล้วบอกพ่อเพื่อนที่ไหนนี่มันเพื่อนฉันนางมาเย็น
อะไร
นี่แกกล้ายิงในมาด่าเพื่อนฉันเนี่ยฮะเนี่ยฉันแค่พาเพื่อนมากินเหล้าที่บ้านฉันผิดตรงไหนฮะ
ใช่
กินเหล้าผิดตรงไหน ฉันจะไปทำงานมาออกจะเหน็ดเหนื่อยไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนฮะจะไปร้องเพลงมาเนี่ยฮะแล้วหาเงินให้แกกินเหล้าแล้วกินไม่กินเปล่าแล้วพวกแกก็มาเอะอะโวยวายเห่าหอนกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยฮะ
หอนอะไรไม่ใช่หมาคนเขาร้องเพลงกันไม่ได้ยินเหรอ
ไอ้แกร้องเพลงกินเหล้าสนุกฉันไม่ว่าหรอกนะแต่ชามเนี่ยที่แกกินกันเนี่ยจานชามเนี่ยแกไม่เคยล้างกันเลยฮะมีสักตัวไหนไหมที่ช่วยฉันล้างเนี่ย
ก่อนเกรงใจเมียแกเว้ย
กลับไปทำไมฮะไม่ต้องไปเกรงอกเกรงใจหรอกเมียฉันเนี่ยนะฉันจะพูดจะอยู่ฉันเอาอยู่
หลับทำไม
ไม่ต้องไปเกรงอกเกรงใจมันหรอกเมียฉันมันก็บ่นอย่างนี้แหละประจำนี่เอาเป็นว่าเราเนี่ยมาตำจอกมา
ยกแก้วเมียจะว่าเปล่า
ไม่ว่าไปสนใจมันทำไมบอกเลยนะชีวิตมันเนี่ยนะอยู่ได้เพราะฉันนี่ถ้าขาดฉันไปสักวันหนึ่งนะ
เป็นยังไง
มันรวยไปแล้ว
เป็นไรเนี่ยเจ๊เขียว
เลยเข้าครัวไปเอากับแก้มมาเลยไป
ไหนวันนี้แกบอกว่าจะมีเด็กเอ็นมาให้พวกเรา
ก็นั่นน่ะสิ
มีแต่เมียแกดันมายืนด่าคอเป็นเอ็นอยู่เนี่ย
ก็นัดไปแล้วเนี่ยสงสัยจะมาแล้วมั้งเนี่ยได้เวลาแล้ว
นัดแล้วทำไม
มาแล้วนี่ไง
แจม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 
แจมไหมแจม
สั่งอะไรหรือยังว่าแม่ถูกใจจังสั่งที่หนูชอบพวกเขาเอาตัวโตๆสั่งเป็นกิโลหนูชอบชอบสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถือหนูชอบชอบ
ตกลงแล้วจะเอาอะไรไม่มีให้เพราะไม่ชอบ ไม่ชอบ
ค่ะ
นี่เด็กเอ็นไงก็มาอ๋อเด็กเอ็นขอโทษ
ได้ไหมนะคะ
อะไร
แล้วนัดฉันมาทำไมที่แบบเอ้ยสกปรกแบบเนี้ย มอมแมมมากเลยอ่ะ
เน่บุงานี่อย่าไปดูถูกกันนะบอกว่าบ้านเขาซอมซ่ออย่างเงี้ยเห็นอย่างนี้เนี่ยไอ้ไม้เนี่ยมันผ้าขี้ริ้วห่อนะ
ห่อทอง
ห่อทองไม่รู้ว่าทองเห็นเหลืองเหมือนกัน นี่นั่งตัก
มาปฏิบัติ
นั่งตัก
จริงเหรอคะพี่ไม้
จริงๆ
นั่งตักนะอย่านอนตักถ้านอนตักมันจะหก
นั่งตักนี่ไม่ใช่ตักถั่วตัก
ได้นะคะ
นวดดีๆ
บอกได้ค่ะ
ขอจะดูแลทุกคนด้วยนะดูแลทุกคน
นี่อะไรเนี่ยฮะนี่แกถือดียังไงมายุ่งกับผัวฉันเนี่ย
เดี๋ยวบานเย็นใจเย็นๆไม่มีอะไร
นี่ยังไง
นี่บุงหาเมียฉันเองอย่าเข้าใจผิด
อะไรเนี่ยแล้วออกมาด่าทำไมเนี่ยฮะ
อย่างนั้นก็แล้วไป
ทำไมออกมาด่าเขาทำไมนี่ด่าเพื่อนฉันทำไม
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางี้งั้นเนี่ยถ้าไม่มีอะไรก็ถ้าไม่ใช่เมียอย่ามายุ่งกับผัวฉันอย่างเดียวเท่านั้นพอ
อาจจะเมียใครแล้วแต่อย่ามายุ่งกับผัวเขานะก็จะนี่เมียฉันอย่ามายุ่งกับผัวเขานะ
อย่านะงั้นจะกลับไปนอนก่อน
ไม่มีอะไร
อะไรอ่ะ
ไปนอนอะไรถือกระทะมาด้วย
ฉันชอบนอนในกระทะ
เดี๋ยวบ้าอะไรนี่เวลานอนในกระทะเวลาจะตื่นต้องเอาตะหลิวงัดออกไหมเนี่ยฮะ
ถูกต้อง
หดเลยติดตูดกระทะ
เจ๊ก่อน เจ๊ก่อนจะเข้าไปขอสักมุกได้ไหมเจ๊
อะไรนะ
ขอสักมุกได้ไหมเจ๊
ได้
เอาที่
เอามุกหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
มีรถทัวร์คันหนึ่ง ออกจากกรุงเทพสู่ภาคใต้ ถึงเพชรบุรี
เป็นไง
ลงไป300 คน
ซื้อมาแกง
อยากจะทราบว่าคนขับชื่ออะไร
โอ้โห
เอาตอบมาสิ
ใครจะไม่รู้อ่ะ
ใครจะไม่รู้บ้าป่ะไม่รู้
แกไม่รู้
แล้วแกรู้ไหมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเขาเรียกว่าโชเฟอร์ ไม่รู้มันต้องชื่อโชเฟอร์แน่นอนพวกแกตอบไม่ถูกออกจากบ้านนั้นไป
เดี๋ยวแกกล้าดีไงมาไล่เพื่อนฉันออกจากบ้านนี่ฮะไปเลยไปเลยเข้าครัวไปเอากับแก้มมาเลยไป
เฮ้ยแกใช้ใครเนี่ย
ก็ใช้แกสิไม่ใช้แกฉันจะใช้ใครนี่หรือจะให้ฉันใช้น้องบุหงาล่ะแก
อย่านะไป โอเคไม่ต้องไปใช้มันเดี๋ยวจะไปทำเอง
เฮ้ย
เมีย
มาแล้วก็บ่นธรรมดา
ทุกคนอย่าขยับ นี่เป็นการจับกลุ่มพวกเรื่องค้าเหล้าเถื่อนจากตำรวจที่ได้ตลอดมาสังเกตบ้านนี้หลายตลบ อ้าวเห็นหน้าเห็นตากันหมดแล้วทำตาเหลือกตาแลนเหมือนพวกตลบตะแลง เป็นหน้าที่ผมตำรวจที่จะพาพวกท่านไปติดตาราง เชิญครับ
อะไรพี่
อะไร
อะไรพี่
เขาออก
ออกมาพี่ก็ปุ๊บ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  ยังไม่ถึงคิวพี่
ยังไม่ถึงพี่
ก็ออกเลยมาออกตอนนี้แล้วไม่รู้จะออกตอนไหนเดี๋ยวตอนท้ายมาออกไปมันก็ให้แป๊บเดียวนิดเดียวก็จบ ออกตอนนี้ดีแล้ว
ไปชอบหาเรื่องกับผู้กำกับ
ไม่ค่อยได้ออกทีวีใช่ไหมช่วงนี้
ก็ไม่ได้ออกไงก็อยากจะออกไงแล้วทีก็ให้เล่นนิดเดียว คราวก่อนเด็กกุล่าแพ้แล้วจบ
แต่ทีนี้ว่ามันยังไม่ถึงคิวไอ้เรื่องเนี้ยพี่มีออกประมาณมันเหลือตั้ง 3-4 คิว แต่ว่าพี่ยังไม่ออกตอนนี้พี่เข้าไปก่อน
ออกไปก่อนไปออกไปก่อน
เดี๋ยวพอถึงเวลาแล้ว
มั่นใจอ่ะ
โจด้วยเกียรติเลยผมยกให้3 นิ้วเลยดีกว่า
มันไปต้อง
ไม่ได้ไงรักพี่ไงรักพี่
แล้วไปแม่ใจหายแวบ
เดี๋ยวผมให้พี่เดี๋ยวพอถึงเวลาผมเรียกพี่ออกมาเลย
ไม่ได้เล่นแล้วยังคุกอีกนะ
ต่อ
เฮ้ยไอ้เมียเองนี่มันยังไง
มันก็ขี้บอล
ให้ไปหาอะไรมากินไหมยังวะ
แก้มกับแก้มมายังวะนี่มันอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ค่ะ พี่ไม้ ในครัวนะตอนนี้ไม่มีของแล้วและตอนนี้มันก็ดึกแล้วก็ฉันหาซื้ออะไรไม่ได้พอดีเนี่ยฉันได้ถุงยางชีพมานะ ตอนนี้ไม่มีอะไรมีอยู่ในเนี้ยอ่ะพี่เอาไปแล้วกัน
เอาแล้ว
แต่บอกได้เลยนะ
อะไร
ในถุงเนี้ยมีแต่ของฮาๆทั้งนั้นเลยพี่
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
แหมมีแต่ของฮา
มีส่งให้ด้วยมันบอกซะไม่กล้าเปิดถุง
เอาพี่ลองดูสิ
มันจะฮาเหรอวะ โอ้ ไม่ฮา
อ้าว เล่นหรือยังอ่ะ
มันจะฮาได้ยังไงล่ะตีนี่
เดี๋ยวเอารองเท้ามาทำอย่างนี้ฉันได้ไง
เอาเป็นรองเท้าแตะ ก็ต้องแตะนี่ มุกเล่นแบบนี้แต่ว่าจังหวะไม่ได้จังหวะไม่ได้
นี่ก็ฮาเนี่ยนี่มาฮาตรงนี้มันฮาตรงขยี้นี่ เนี่ยถ้าไม่ขยี้ไม่ฮา
นี่ลองเล่นดู
เดี๋ยวขยี้ต่อเลย
เอาขยี้
เคยอยู่ร้านไหนมาเนี่ยฮะ เขาไปซื้อมาจากร้านไหนเหรอ
เดี๋ยว
คุยกับใคร
นี่แกคุยกับใครอะ
คุยกับรองเท้าแตะ
แกคุยกันมารู้เรื่องเหรอ
รู้มันได้ยิน
ได้ยินได้ยังไง
มันมีหู
มาแล้วมาแล้ว
ยังเดี๋ยวตาย
ไปแล้วไปแล้ว
เอาอีก
เอาให้สลบไปเลย
เอาให้ตายเลย
แต่ตอนนี้
ผมเรียกมันต้องได้ยินเพราะมันมีหู
มันคงไม่ได้ยินแล้วล่ะ
ทำไมอะครับ
หูมันตึง
อะไร
พอแล้ว
มานี่มันเย็น มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวทางนี้มานี่
หนูไม่ได้จะได้เห็นได้เห็น เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน
ต่อไปชีวิตมันนะจะเห็นรองเท้าแตะไม่ได้มันจะขำ เชื่อดิ
มีอะไรไหมมีอะไรมีอะไรไหม
ก็ขับข้างพัน
ขอขยี้สักเดี๋ยวก่อนเข้าไปขอสักอัน ขอสักอัน
อ้าวก็พี่เล่นกันหมดแล้ว
มีอะไรอีกอ่ะ
เอารองเท้าเก็บไว้อย่าไปใกล้หน้าเขา
ทำไมอ่ะ
มันแยกไม่ออกว่าไหนหน้าไหนรองเท้า
เดี๋ยว
เก็บ
นี่น้ำมันเย็นนี่ไปทำอย่างนี้กับน้องงวงหาเขาได้ยังไงเนี่ยฮะ เอารองเท้าไปทาบหน้าเขาได้ยังไงแกบ้าหรือเปล่าเนี่ยให้เกียรติเขาบ้างสิฮะนี่ถ้าแกจะเป็นคนอย่างนี้นะฉันกับแกนี่เลิกกัน
พี่ไล่ฉันไปอย่างนั้นดีกว่าถ้าทำอะไรผิด
ผิดที่แกเนี่ยสวยน้อยกว่าฉันยังไงล่ะฮะ
สวยสู้เขาไม่ได้
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
เรียกกล้องเรียกกล้อง
ฉันเห็นคุณแล้ว คุณเท่าขา
เจ้าขา คุณเห็นดีแล้วหรือคุณเจ้าขา
คุณเห็น แล้ว
คุณเห็นดีแล้ว
คุณเห็นดีแล้วหรือคุณเจ้าขา ที่คุณนำเมียหน่อยโหนง
น้อยมา
น้อยมา คิดชั่วปล่อยตัวเหินห่าง
มั่วหน่อยมั่วหน่อย
หัวทางใจร้าย
มั่ว
ทำลายรัก
เดี๋ยวตำรวจมาทำไมเย้า
อ้าวถึงคิวแล้วไง
ยัง
เอายังได้ไง
เขาร้องเพลงอยู่
ร้องเพลงก็ถึงคิวก็จะกี้ไป3 ตีอยู่ ตีทะเลาะกับเมียอยู่ฉันก็ไปถามว่าซีป๋าออกตอนไหนมันหันมาตวาดเลยบอกเจ้าอยากออกตอนไหนออกไปเลยมันกลับไปด่าเมียมันต่อ
ไม่เขา
ก็เนี่ยจะอยากตอนนี้
เขาบอกให้เมียออกจากบ้านเขารู้ว่าให้พี่ออกมานี่
เขาบอกฉันอยากออกไปไหนออกตอนไหนออกเลย
ยังไม่ใช่ยังไม่ถึง
ฉันอยากออกตอนนี้เพราะมีตีมีโยงมีจิ๊บมีอะไรพวกนี้อยากจะออกตอนนี้ไง
อยากจะเล่นกับพวกเรา
งั้นออกตอนนี้เลยออกตอนนี้เลย
ออกตอนนี้ออกมาเล่นกับพวกเราเหรอ
ออกไปจากฉากเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันกำลังโศกอยู่มันตอนท้ายมันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งยังไม่เข้ามา
ของพี่
เนี่ยโศกเหรอ
เข้าไปก่อนนะลุงยังไม่ถึงเวลา
ทำไมก็เข้าฉากนี้ไงชอบฉากนี้ไง
ยังเดี๋ยวพี่ต้องเข้ามาจับพวกโจร เพราะนี่มันยังไม่ได้ทำอะไรผิดกันเขาแค่คุยกัน
เดี๋ยวเราต้องได้เล่นด้วยกันพี่เดี๋ยวเราต้องได้เล่นด้วยกัน
เดี๋ยวพอพี่เข้ามา
เดี๋ยวพอจบจากนี้ปุ๊บเนี่ยเราได้เล่นด้วยกันเลย
ยังมีอีกฉาก
ไม่ผมไปเล่นกับพี่ตรงโน้นอ่ะ
ไม่ได้เล่นในฉากอ่ะ
เนี่ยถึงอยากจะเล่นฉากเนี้ย
ยังเหลืออีก2คนพี่ยังเหลืออีก2คนตัวหนักๆนั่นเหลืออีก2คน
จริงนะ
ไปนั่งอ่านบทก่อน
ตอนนี้พี่ออกไปก่อนนะ
เพราะว่าพี่เนี่ย บทของพี่มันฮาหนักกว่าเขาเอาไอ้ตัวเบาๆออกมา
ยังเหลือตอนท้าย
ใช่
ตอนท้ายฮาหนักเลย
ตำรวจมาปิดเลย
ใช่ใช่ใช่
เวลาจะเชิญให้ออกเนี่ยให้เกียรติชุดมั่ง
โอ้โห
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณตำรวจ
ไอ้นั่นกราบเรียนขึ้นทอดผ้าป่าไอ้ทอดผ้าบางตระกูลแล้ว
ถ้างั้นขอเชิญคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ออกจากฉากไปสักพักก่อนนะครับ
ก็พอฟังได้ สำหรับ FC ผมนะครับ ผมยังอยู่นะครับท่านหวังว่าท่านคงยังจำผมได้ถึงแม้จะปิดหน้าแต่ก็มีไฟเป็นการันตีนะครับ ยังไงรอผมอีกสักพักนึงนะครับ แล้วก็ผมก็จะ ไอ้โชว์นี่ก็ถ่ายไม่รู้เรื่อง
พี่ซีให้เขาเข้าตอนท้าย
โศกไปเลยนะแกจะไปไหนก็ไปเลยนะใส่หัวออกไปจากบ้านเลยนะนางบรรเย็น
พี่อะไรฉันเหรอพี่
ไป
นี่หยุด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 
อะไร
ตำรวจก็ออกไปเรียบร้อยแล้วทุกคนอยู่ในความสงบนะฟังฉันนะ แก ออกไปจากบ้านนี้ได้แล้วอ้าวเพราะฉันเนี่ยตอนเนี้ยฉันเป็นเมียของพี่เขาไปแล้ว ออกไป
นี่ แกจะมาแย่งผัวฉันสภาพอย่างนี้แกยังเอาเหรอไอ้ที่แกขายของออนไลน์เนี่ยพอเอาเงินมาซื้อเหล้ามันกินไหมไอ้เนี่ย
นี่ พวกนี้เอาหมดแหละ
เฮ้ย
ไปเลย
ไอ้ไม้
อะไร
เองนี่มันก็ เมียเองน่าสงสารเองก็ใจร้ายเหลือเกินซะจริงๆนะ
อันนี้
คุณเห็นดีแล้วหรือคนเจ้าค่ะ
โอ้ย ไม่ต้องมาร้องแล้ว
ไม่ต้องร้องแล้ว
อะไรอะใครเนี่ย
ใครอะอะไรใคร
ทุกคนอยู่ในความสงเงียม
สงบ
เงียบขับรถอยู่เพราะฉะนั้นแล้วก็
นี่สั่ง
สายมู
นี่ใครสั่งแก๊ปเอาอะไรมากิน
แก๊ปไบค์อ่ะพี่
แก๊ปไบค์เหรอ
ใครอ่ะ
อะไรมาทำไม
ฟีดแพนด้า
อะไร
ฟีดแพนด้า
ฟีดแพนด้าที่ไหนฟูดแพนด้า
อะไรวะ
ไอ้ไม่ เอาเงินมาใช้หนี้ ทั้งต้นทั้งดอกเดี๋ยวดิ
อยากได้แกก็ไปฟ้องเอาสิวะ
ฟ้องเหรอ
เฮ้ยมันยังไงกันเนี่ย
พี่คะพี่ทำอะไรเลยนะคะหนูไม่เกี่ยวกับหนูกลัวหนูไม่ได้เป็นอะไรกับใครเลยนะคะนี่
รวยดีกว่าแม่ค้าออนไลน์จำหน้าได้
ไม่ไหวแล้ว
งั้นฉันสั่งก่อนแล้วกัน
เฮ้ยไปไหน
ฉันไปก่อน
ไม่เกี่ยวกับหนูไม่เกี่ยว
ไอ้ผมก็ไม่
อ๋อไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่ค่อยได้พูดอะไรเลยฉากเนี้ย
ก็นี่ไงพูดนี่ไง
ไปก่อนไปก่อน
ไป
ไหนกันหมดแล้ว
นี่ไงเห็นไหม
ไม่
ไปกันหมดเลย
นี่เห็นไหมสรุปไปแล้วเนี่ยดูดิเพื่อนแกหนีกันหมดแล้วมีใครก็สนใจกันบ้างไหม
โอ้ เมียจ๋าหันหลังฟังผัวสักนี้
ไม่ต้องล้าง ไอ้ไม่จะถามแกเป็นครั้งสุดท้าย แกจะใช้หนี้ฉันไหม
ฉันไม่ใช้ฉันไม่มี
ตายซะเถอะ
นี่อันนี้
ว้าย
ระเบิด
จะบ้าทำไมเนี่ยเอาไป
เอาไปเก็บกระเป๋า
เก็บไว้
เรียบร้อย
เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจอ้าว ตายหมดแล้วดู อ้าวทุกทีไอ้ซีไอ้ซีทุกที มันบอกฉากนี้พี่เป็นตัวเกิดเลย เกิดเลยเกิดนี่ก็ตายกันหมดแล้วนี่ อะไรวะเนี่ยออกมา เชื่อมกันเลย
ขับเสพาโชว์สักนิดนะครับ
จะทำอะไรนะ
ขับเสพา
มีกี่เกียร์
ป๋ารู้มากไง
รู้มากอ่ะ
เต็ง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 
นี่อะไร
ขิมขิมติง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 
นี่อะไร
ติงติงก็ขิมอยู่เนี่ย ก็มือเห็นเปลี่ยนผ่านตั้งแล้ว
โธ่ หาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ เห็นไหม
พี่ก็ปูเกินไป
ทำไม